ตลาดเช้าที่รัตนสุรินทร์ นี่คือเคาะประตู เออพ่อค้าแม่ขายครับ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเช้าที่ ตอนนี้ยายติ๊กมาถึงรัตนสุรินทร์เนาะพี่น้อง มาเห็นตลาดมืดที่เพิ่นเอิ้นตลาดมืดหรือตลาดเช้าเพิ่นสิขายนำข้างถนนเลยจั่งซี้เลยเนาะ เออ หลายคักอีหลีค่ะพี่น้อง ของคนก็มาซื้อของสดไปหาขายนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นตลาดเช้าตอนเช้าเนาะ เช้านี้เราก็อยู่ที่ อ่า บ่ได้ บ่ได้มาลงของอยู่รัตนะนะคะ แต่ว่าเพิ่งมาถึง <laughs> เพิ่งถึงรัตนบุรี สุรินทร์นะคะ แต่เราก็จะเดินทางไปต่อไปที่ศรีสะเกษนะคะ ไปที่อำเภอ เอ่อ อำเภอเบญจลักษ์แม่นบ่ตาอ๋อย ไปที่อำเภอเบญจลักษ์ค่ะทุกคนค่ะ มาฮอด เอ่อ รัตนสุรินทร์นี่ตีสามค่ะพี่น้อง ตาอ๋อยเลย เลยพัก เลยจอดพักอยู่ปั๊ม ปออตอทอแวะจอดตาอ๋อยขอหยิบ <laughs> แล้วก็เลยตื่นขึ้นมานี่ล่ะค่ะ ก็เลยเดินทางต่อนะคะ เดินทางต่อพู้นล่ะค่ะ ปลายทางเราก็ที่ศรีสะเกษ อำเภอเบญจลักษ์ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าของวันใหม่ ที่ต่างจังหวัดเนาะ ที่ เอ่อ อยู่อีสานเรา <laughs> ต่างจังหวัดก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็จะสดชื่นเนาะ สดชื่นสดชื่น คนก็ไม่วุ่นวายนะคะ ทุกคนจ้า กำลังสิแจ้งแล้วพี่น้อง กำลังสิฟ้าสางแล้ว โอ้ พระอาทิตย์ลูกเบ้อเร่อเลย ป๊าด มันหน่วยใหญ่ ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะพี่น้อง เรากำลังไปสตาร์ทรถโฟล์คลิฟต์มายกพวก อ่า ลอตเตอรี่ลงเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย ยายติ๊กก็เจ็บคอพี่น้อง อากาศ บรรยากาศ อากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลงเนาะ มันเริ่มหนาวนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้า เขาก็เริ่มถอกแล้วค่ะพี่น้อง กำลังเป็นเหมาบ่รึจั่งใด โอ้ ติดบ่น้อโฟล์คลิฟต์ <coughs> เลาว่าสิย่อโฟล์คลิฟต์ลงอั่นเอาโรตารี่ เอาพวกผานลงก่อนน่ะค่ะพี่น้อง อืมโฟล์คลิฟต์เลาบ่ทันติดอยู่ <laughs> วัยรุ่นโพธิ์สุวรรณนี่ค่ะ อ่านบ้านเพิ่นดีดีพี่น้อง เปิดข่าว เปิดข่าวเว้าข่าวให้ชาวบ้านฟังนะคะ พี่น้อง เออ ดี เพิ่นสิเว้าข่าวว่าข่าว ข่าวแต่ละวันน่ะนะ แต่ละมื้อ เออ มีข่าวหยังแหน่ เพิ่นก็สิเปิดข่าวให้ อั่น ประ เพิ่นก็สิประชาสัมพันธ์เปิดข่าวให้ชาวบ้าน ให้ลูกบ้านเพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็เว้าแบบว่า อะไรนะ เหมือนกับว่าวิเคราะห์ไปด้วยหั้นนะ เออ เข้าท่าเข้าท่า ผู้ใหญ่บ้านบ้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อืม ฟังพี่น้อง อันนี้ก็สิย่อลอตเตอ ลอตเตอรี่ลงพี่น้องค่ะ โลโตโลเต โรตารี่บ่พี่น้องที่เพิ่นเอิ้น <laughs> ขัดอย่าขัดเด้อ อย่าเด้อ ยกขึ้นสูงๆค่ะ อย่าให้มันชนคอกฉันนะ อืม แกว่งมาค่ะทุกคน มาเลยอ้าย อืม ปล่อยเลยอ้าย โอเค เออ เราก็ขับใครอยู่ เราขับเป็นอยู่พี่น้อง อืม อืม เอาลอตเตอรี่ เอาผานลงแล้วค่อยจังเอาตัวรถลงค่ะ โอ๊ยอย่าบอก เฮ้ย ไปทางนี้ เฮ้ย ไปทางนี้ <laughs> เฮ้ย เอาไปไปพุ่นเหรอ อืม เลย แล้วเสียไปไว้อยู่โกดังเราทางนั้น หน้าลูกค้าอยู่อั่นนอกทงพี่น้องอยู่ทงหน้า หมู่บ้านเพิ่นก็ใหญ่เด้ใหญ่ออกไปใหญ่ไปทางพู้น เราซื้อตามสภาพติ อันนี้ก็สิ ไปจั่งใดนี่อ๋อแล้วก็ให้เจ้าถอยติ
ไว้เหยียบอันนี้ตัว เดี๋ยวจังได
ถอยเบียด ถอยฝั่งไหนไปมาก ยังไง โอ้เขียง
ยังยัง
<laughs> แล้วมันสูงไหม
เออเอาอย่างรอบ
มีข้างบนนั่นแหละจ้ะ
เพราะว่าผมหันหลังแล้วไง
นี่เส้นหนึ่งได้บ่น่ะ ใหญ่ไหม ฮะ นี่หยัง อ๋อขอโทษ เป็นจั่งใดน้อ ห้องรอบ่อ๋อย บ่ห้องบ่ เออมาใส่นี่ล่ะ เค <laughs> เอาไว้รอด อืม อืมไง
บ่ได้ห้องเดียวกลางนะ